สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในมณฑล ซันตุง ถือว่าเป็นมณฑลที่มีความโดดเด่นในเรื่องประวัติศาสตร์ ในเรื่องเศรษฐกิจ ซันตุงนั้นถือว่าเป็นมณฑลที่ใหญ่นะครับ ถ้าว่าไปแล้วซันตุงนั้นมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร มีประชากร เก้าสิบห้า ล้านคน เล็กกว่าประเทศไทยประมาณ สาม เท่าครับ ประชากรนั้นมากกว่าประเทศไทยประมาณสัก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ จี ดี พี ของซันตุงนั้นมากกว่าประเทศไทยประมาณเท่ากว่าครับ แล้วถามว่าทำไมซันตุงถึงมี จี ดี พี มากอย่างนั้น ก็เป็นเพราะว่าซันตุงนั้นมีทะเลครับ พื้นที่ติดต่อทางทะเลนั้นยาวกว่า สามพัน กิโล แล้วซันตุงนั้นมีโรงงานใหญ่ๆนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นบริษัทระดับโลกครับ สิ่งที่เราสะท้อนได้เห็นนะครับก็คือเรื่องสะพานตรงนี้ครับ สะพานตรงนี้ชื่อว่า สะพานชิงเต่าไห่วัน ถือว่ายาวที่สุดในโลกนะครับ ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด สี่ ปี มีความยาวของสะพาน สี่สิบสองจุดห้า กิโลครับ ที่สำคัญครับสะพานอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสร้างบนพื้นฐานนะครับของทะเลที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสะพานอันนี้ตอกบนตอหม้อ ห้าพัน กว่าตอหม้อนั้นไม่ทำให้มีปัญหากับในทะเล ถือว่าเป็นความภูมิใจของจีนนะครับ เพราะว่าจีนนั้นบอกว่าสะพานนี้ดีไซน์โดยจีน โดยวิศวกรของจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก่อสร้างโดยบริษัทจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเห็นนะครับว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำในประเทศจีนโดยคนจีนนั้นจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ อย่างสะพานอันนี้นะครับ เหล็กนั้นใช้ไป สี่แสนห้าหมื่น ตัน คอนกรีตนั้นใช้ไป สองล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว พร้อมกับเงินลงทุนใช้ไปถึง แปดพันห้าร้อย ล้านเหรียญ สะพานอันนี้ใช้คอนกรีตและเหล็กเยอะอย่างนั้น เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำให้คอนกรีตสามารถที่จะทนกับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ถึง แปด ลิตร เพราะว่าสะพานอันนี้ถ้าเกิดสร้างไปแล้วเกิดมีปัญหานะครับ จีนจะเสียชื่อ และความเชื่อมั่นต่างๆของจีนวันนี้จะมีคำถามขึ้นทันที ฉะนั้นสะพานอันนี้สะท้อนเทคโนโลยี สะท้อนความก้าวหน้า สะท้อนเศรษฐกิจของจีนนะครับว่าวันนี้จีนไม่ใช่เป็นประเทศที่ยากจนอีกแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในมณฑลซันตุงที่ถือว่าเป็นมณฑลที่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาตลอดเลยทีเดียวครับ พบกับรายการมองโลกแบบวิกรมได้อีกครั้งหนึ่งในงวดหน้าครับ สวัสดีครับ